รายงานข่าวพี่น้อง มื้อนี้เห็ดออกหลายพี่น้อง
คาแต่รายงานอยู่หั่นล่ะพี่
เห็ดออกหลาย เบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ บัดนี้เด้อ พุ่นน่ะ โอ้ย เพิ่นหมานหลายเพิ่น ใหม่ๆ เด้อพี่น้อง
พอได้
พุ่นน่ะ
พอได้อยู่ พอได้อยู่
อันนี้ของเมียเด้อนี่ แต่เบิ่งของผัวเพิ่นบาดนี่ ตะกร้าหนึ่งพุ่นน่ะ โอ้ย บัดตั๋วเฮาว่าอันได้ผู้ละดอกสองดอกว่าซั่น ตั๋วเฮาไว้เฮามาเด้ พุ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาเพราะอันเล่มเละซื่อๆ เด้ หาบ่ได้ พุ่นน่ะ ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ้ย พุ่นตะกร้านี่ไงหนึ่งพุ่น เบิ่งเอาพี่น้อง เพิ่นหา พุ่นน่ะ เพิ่นหาพอแล้วๆ เด้ เพิ่นบ่ได้หาจริงจังนี่ เพิ่นหาพอได้กินเพิ่น โอ้ย เอา ผู้ข้าขออนุญาตหาเห็ดก่อนเด้อบัดนี้เด้อ จบการรายงานครับพี่น้อง มันป่าเห็ด โอ้ย <laughs> เขาได้เป็นตะกร้าแล้ว จะมาหาอันถ่ายแต่คลิปวิดีโอนี่แหละ อ่ะ โอเคพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดเผิ้ง เฒ่าคักแล้ว เฒ่า เออ บ่ได้เฒ่าคักปานนั้นน่ะ
มันถืกฝน
ถืกฝน พี่น้อง เบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่งอ้ายเราสิออกมานี่ เอ้ย บ่ยากบัดสิได้เนาะ พุ่น โอ้ย ได้สี่ดอกห้าดอกก็พอแกงหม้อหนึ่งอะตัวนี้ โอ้ย คักๆ เอ้า คาตาไทยนี่เราสิได้นำเพิ่นอยู่บ่ <laughs> พี่น้อง เจอแล้วครับ เจอแล้ว โอ้ งามงามเลย พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้จังซี่จักห้าดอกหกดอกนี่ ได้แกงใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หม้อใหญ่เลยอะ ฮะ มีความหวังพี่น้อง เย่ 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 พี่น้อง เห็นดอกหนึ่งงามงามพี่น้อง ไปไปไป พี่น้อง พี่น้อง หมุนมา โอ้ย ยากลำบากอะ โอ้ นี่ พี่น้องเอ้ย เห็นไหมนี่ โอ้ย โอ้ย สอกัน ว้าย ธรรมดา โอ้ย อู้ งามพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดงสีหาดอกนี่ เยี่ยม โอเค พ้อแล้วพี่น้อง พี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ บ่ได้โม้เลยพี่น้อง หากินเป็นอยู่เด้อ นะ อุ้ย ซื้ออยู่ตลาดนี่ บ่ฮอด 10 ดอก 100 หนึ่งเนาะ พี่น้องเบิ่งนี่ มัน 10 ดอก 100 หนึ่งอะพี่น้องนี่ โอ้ ว้าว ย่างไปย่างมาพี่น้อง เกือบเตะพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ งามบ่เจ้าว่า อู้ เกือบเตะย่างไปย่างมาบ่รู้ อู้ หมานเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งบริเวณหาเห็ดพี่น้อง โอ้ ร่มรื่นพี่น้องเอ้ย เห็ดมื้อนี้ออกดีเด้อพี่น้อง นี่ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เคลียร์หาดีๆ พี่น้อง เคลียร์หาดีๆ ผู้ เห็นบ่ นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ดอกงามๆ เกือบบ่เห็นพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานพี่น้องที่ได้มื้อนี้เด้อ แต่ว่าหันบ่ทันได้เซาหา หาไปซะก่อนนะ พี่น้องเบิ่ง ออกดีพี่น้อง ออกดีมื้อนี้ เห็ดเผิ้งออกหลายหลาย มา หาต่อ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวจะไปแกงเห็ดสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ ผลงานที่ได้พี่น้อง อ้าย เมือบ้านเฮาไปแกงเฮา พุ้นน่ะ กำลังมาก็มีบัดนี้ เอ้า ได้สุคน ได้สุคน <laughs> กลับพี่น้อง กลับบ้านแล้ว หิวข้าว หิวข้าว กำลังมาก็มีพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่มันสิออกเป็นช่วงพี่น้อง สมมุติเจ้ามาแต่ 6 โมงเช้านี่เจ้าได้ผู้ละเป็นตะกร้าเนาะ ตะกร้าใหญ่พี่น้อง เต็มเลยเรื่องเห็ดเผิ้งสาดพี่น้อง อู้ย สอนเจ้า แต่ผมมารุ่นน่ะ ผมยังได้เนาะ เดี๋ยวสิไปโชว์ผลงานพี่น้อง สิไปโชว์ผลงานอยู่บ้าน ฮอดบ้านก็ได้ เบิ่งว่าเฮาสิได้จักดอก ไป ผลงานพี่น้อง ผลงานที่ได้ ถ้าแม่นไปซื้ออยู่ตลาดประมาณ 200 กว่าบาทพี่น้อง นี่ผลงานที่ได้นี่ เบิ่งโลดพี่น้อง ไปซื้ออยู่ตลาดนี่ประมาณ 200 กว่า
คือบอกเก็บเห็ดเผาะนำ
ฮ้อนฮ้อน
อยู่ถนนนะ
โอ้ คนหาสะอยู่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ผลงานมื้อนี้ ผลงานตอนกลางเว็นพี่น้อง เบิ่ง พร้อมกินแล้วพี่น้อง สุดยอด มาเด้อ แซ่บๆ กันพี่น้องเอ้ย